ระบบเลยแล้วกันครับ ข้างล่างมาเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับ ข้างนี้ก็เป็น search ทั่วๆไปครับ ก็จะมีจังหวัด จังหวัดก็จะมีขึ้นเฉพาะจังหวัดที่มีทรัพย์ อยู่ข้างในครับ ถ้าไม่มีทรัพย์ก็จังหวัดก็จะไม่ขึ้นมาครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวทรัพย์นะครับ พอเราคลิกเข้าไป ก็จะเป็นทรัพย์ครับ มีนายหน้า มีเบอร์โทรติดต่อ LINE QR Code ของนายหน้านะครับ ที่ดูแลทรัพย์นี้ ดีไซน์ก็จะทั่วๆไปนะครับ เน้นเบาๆนะครับ เน้นเว็บเร็วเบา ใช้งานง่ายนะครับ เข้าถึงได้สะดวก แล้วก็รองรับกับมือถือครับ รองรับกับพวก device ต่างๆนี่ครับ แล้วก็มี Google Map นะครับ ก็ง่ายๆเลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำงานกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ล็อกอินที่หลังบ้าน ก่อนอื่นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีค้นหาทรัพย์ได้ครับ ก็ค้นหาจากหน้าบ้านก็ได้ ค้นหาจากตรงนี้ก็ได้นะครับเหมือนกัน ก็มีนิดหน่อยมีเครื่องคำนวณนะครับ แล้วก็มีติดต่อเรา เดี๋ยวเราไปที่หลังบ้านเลย ก็ล็อกอินเข้ามาครับ พอล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นนะครับ มีแดชบอร์ด มีจัดการ อสังหาของเรานะครับ มีจัดการนายหน้า ตั้งค่าระบบ ประมาณนี้ครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน อย่างแรกเลยเรามาจัดการนายหน้าก่อนแล้วกันนะครับ สมมติว่าเราเพิ่มนายหน้าใหม่ครับ ก็กดเพิ่มนายหน้าเข้าไป ใส่ชื่อนามสกุล เบอร์โทร ID QR code รูปภาพนะครับ รายละเอียดใส่ครบ ตอนนี้ผมก็ใส่ครบแล้ว ใส่รูปภาพ ใส่ ID QR code ไปให้เรียบร้อย สถานะมีเปิดกับมีใช้งานครับ แล้วก็บันทึก ตอนนี้เราก็บันทึกเสร็จแล้วครับ ก็กลับมาดูที่นายหน้า ก็จะเห็น ข้อมูลของนายหน้าตรงนี้ครับ ต่อมาเรามาจัดการอสังหาของเรานะครับ มาเพิ่มอสังหาใหม่ ก็จะมีข้อมูลอสังหาให้เราใส่เข้าไปครับเนี่ยรายละเอียดรูปภาพเพียบเลย ตรงนี้เราก็เลือกนายหน้าครับว่านายหน้าคนไหนเป็นคนดูแลสมมติว่าผมเอาคนเมื่อกี้นะครับ ที่เราเพิ่มไป ตรงนี้ก็เป็นทรัพย์แนะนำหรือว่าขายแล้วนะครับ ก็มาตั้งค่าตรงนี้ได้ สมมติว่าผมกรอกข้อมูลเข้าไปทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เป็น Google Map นะ เราก็เอา ฝังแผนที่ iframe ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเป็น iframe ขึ้นมาแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดคุณสมบัตินะครับ ตรงคุณสมบัตินะครับ เราก็ใส่ ข้อมูลลงไปแล้วก็ใส่เป็นคอมมาคั่นนะครับ เช่นแบบว่า ใกล้ห้าง ใกล้รถไฟฟ้าอย่างนี้ครับ ตรงนี้รูปภาพครับ เราสามารถเลือกทีเดียวได้หลายรูปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกรูปนะครับ ผมก็มาเลือกรูปครับ เลือกหลายๆรูปได้เลยนะครับ แล้วก็กดเลือก เสร็จแล้วมันจะวางให้เราแบบนี้เลย เราก็ เลือกสักรูปหนึ่งครับ เป็นรูปหลัก สมมติว่ารูปนี้ครับ เป็นรูปหลัก เป็นรูปบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็กรอกข้อมูลเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึก คราวนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ามี sub เพิ่มเข้ามา คราวนี้เราไปดูที่หน้าบ้านนะครับ กด refresh หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเห็น sub ของเราเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมครับแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ search ได้จากตรงนี้ครับ เห็นไหม search ก็จะขึ้นมา เข้าไปดูก็จะเห็นนายหน้านะครับ ที่เราวางไว้ ตรง search นี่ก็จะเห็นนะครับสมมติ search ชลบุรีไป ก็จะเห็นเฉพาะของชลบุรีเท่านั้นนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นเว็บอสังหาริมทรัพย์ที่เอาไว้ใช้ทำงานแบบง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ